เอาขึ้นมาขึ้นมา อู้
โอ้
โหตัวใหญ่
โคตรบ้าหา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาแล้ว
เออมีกับข้าวกินแรง
เอามีกับข้าวกินแล้วไปน้อง อ่าน
นี่นะ พอแล้วพอมันละ
นั่นนั่นนั่นระวังนะระวัง อะไรอย่างอ๋อ
ไปวะ กดโอ้
โอ้ มาขึ้นมาเร็วเดี๋ยวรุด เดี๋ยวรุด อุ้ยใส่ใหญ่
โหติดแขนนิดเดียว
ฮะ
นี่ติดแขนนี่
ฮะ
ปากมันเหนียว
เออ
วันพรุ่งนี้มาส่องเขียดหัวค่ำก็ได้ ส่อง เพราะว่าได้อยู่นะ50 ตัว เนี่ยมาตั้งแต่แรงๆคนเดียว สักทุ่มหนึ่งก็กลับสั้กทุ่มหนึ่ง
โอ นั่น
ขี่ไปขี่มาเนี่ยบนน่ากลัว
ถ้ามันมีคนที่บอกคอยกลัวตอนนั้น
ตอนค่ำมันก็จะไปมีโค้ชก็บ่มีนะ
ฮะ
ตอนค่ำก็อยู่คนเดียว
อ๋อ
นี่เดี๋ยวก็ตั้งวงกันนะตัวเนี่ย ร้องเพลงกัน
วิวแถวบ้านนี่สวยมากนะครับ มีทะเลส่วนตัวด้วย ที่โต๊ะปรากฏนี่
โอ้นี่เป็นปลาต่อกันนี่พอละ
30แล้วก็จำแล้วด้วยใส่ตรงไหน
สวัสดีเจ้าน้องอยู่กับแพรฮาบานาเจ้า มากับโชกุนเจ้า
นี่ครับ
นี่ วันนี้เราจะไปหา
หาปลาช่อนนะครับ
โอ้ยวันนี้มากับลูกบ่าวลูกชายโชกุนนะเจ้านะ FC ที่ถามหาโชกุนนะเจ้าป้าวันนี้แพงจะตามโชกุนนะเจ้าไปใส่ เบ็ดเนาะแกเบ็ดกี่หลังแล้วลูก
30 หลัง
30หลังครับด้วยใส่ครับด้วยพี่ครับด้วย
30 หลังครับ
เออนั่นแหละป่ะเยื่ออย่างลูกเยื่ออย่างลูก
อย่าเครียดครับ
เออไปไปไหน ไม้ดีไซน์อยู่ไหนนะคะ
เอา
มา
กาแฟนี่ในคล้องเลยนะ
นี่ฝั่งนี้จะเป็นคลองเจ้าเราฝั่งนี้เป็นทุ่งนาเนาะไปรุ่นกันเจ้าเนาะ วันนี้ เรามากัน3 คนนะเจ้าเนาะเราบ่าวไทยบ้านแยกไปอีกทางหนึ่ง นะหาใกล้ๆกันนะเจ้า หากินทางทุ่งนาดูนะเจ้าเนาะ ให้หากินทางนี้ประจางนะเจ้า วันนี้ ฝากชีวิตที่
ปลาขอนี่ปลาขอนี่
โชกุนแล้วเจ้า ฮะ
ปลาน้อยมันจะขับรถอยู่แถวนี้
กะ หมายแรกมา
ที่ขอแบบนี้ผม
น่ะมันจะประเทศอะไร
มันมืด
มืดนะ <laughs>
บ่ติดเหลือง
โอ้ย ลมดีขนาดเลยเจ้า ฮะ ลมเนาะ ใส่ตัวคลองนี่ ได้ก่อป๋าเจ้า แม่ ได้อะ ป๋าย่างนะแม่ได้ ป๋าขาว ขอผ่อได้ก่อเจ้า ได้ไหนได้น้อยจะได้ โอ้ มาแต่เจ๊าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าตอนแล้วมา โอ้ เอา มา ว้าย เนี่ย มาตรงไหนนี่ เปิดตรงไหนเจ้าแม่ เออ หูเนาะ โอ้ ตัวใหญ่อะไรนี่เนาะป๋า ใส่เบ็ดเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า จะกลับแล้วกะ จะกลับแล้วกะ ก็ว่าใส่ต่อ อ๋อ จะตอนนี้ เออ ขอเนาะ ใส่ไปกี่หลังละ 30 น่ะ แม่ก็ว่าลมแฮงน่ะ เออ ไหนป้อตกใส่ตาได้น่ะ ไปเห็นกันล่ะ ฮะ เออ เห็นอยู่นะ ปุ้น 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 มาไทบ้านอยู่ปุ้นเจ้า ทางผ่านมานะเจ้า ส่วนมากจะน้ำท่วมเจ้า แต่ตรงนี้จะเป๋นตี้สูงหน้อยนะเจ้าเนาะ นี่ ตรงนี้น้ำบ่ท่วมเจ้า ถือว่าบรรยากาศดีมากเจ้า เปิ้นจะทำกระท่อมน้อยๆ ทำกระท่อมไว้เจ้า ไว้อยู่ โอ้ ลมแฮงมาก ที่นี่ต้องระวังกิ่งไม้นะครับ เออ นั่นน่ะ ระวังด้วยนะ ตอนนี้ก็ฝนตกมาแล้วเจ้าเนาะค่อนข้างจะแห้งเลยเจ้า โชกุนก็ยังใส่เวทอยู่นะเจ้า ใส่ไป อุ้ยเป็นหาจะปอขี่ละก้านะเจ้า <laughs> ฝนไล่ละก้า <laughs> ปอกี่แล้วเนาะปะเนาะแม่เนาะ ใส่แฮมก็เบน แต่อยู่เนาะเดี๋ยวฝนก็เย็นละ เอาจะเงี้ย จะเมียล่ะอ๋อเมียล่ะ
มีซอมบี้เหนียววะเฮ้ย
โชกุนเป็นวัดมหายซักเตี่ยเจ้า บอกเลยว่าเลิกโรงเรียนมากับ หาปลาเลยเจ้า ออกจากโรงเรียนมาก็จะไปหาปลาตลอด ห้ามฝนตลอด <laughs> บ่หายสักเตี่ย
เป็นระยะ
จะได้
โอ้ยป่าพริกนะครับ โอ้โอ้ ไปเร็ว
ไปเร็ว โอ้
โอ้
โห
กีบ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 
เฮ้ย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  เฮ้ย
อะไรวะ
เอา
ปากมุดกินเกียด
ฮะ
โอ้
ขึ้นมา นาน เอาขึ้นมาขึ้นมา เนี่ยโอ้ โหตัวใหญ่
โคตรบ้า
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ <laughs> มาแล้ว
เออมีกับข้าวกินแรง
อ่ะ เอามีกับข้าวกินแล้วไปน้อง อ่าน
นี่นะ นี่คือคมเลยวะ
ปรากฏตัวใหญ่มาก
เอออยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยวให้มันอยู่นิ่งๆกัน
ออกได้กันล่ะ เฮ้ย วันนี้มานี่มีแต่เข้ามาแล้วเจ้ากับข้าวบ่มี มาหากับกินตั้งหน้า ได้แล้วได้แล้ว
โอ้เจ๊จะได้วะ บออก
ได้ละ อาจจะตัวยังใหญ่อ่ะ ใส่ไหมแล้วเจ้า ตอนนี้ก็ฟ้าก็เริ่มจะมืดมาติ๊กๆแล้วเจ้า อันนี้คือจังหวะโชกุนใส่มุกแล้วนะเจ้าเนาะกำลังจะเดินกลับเจ้า มาถือว่ามาแล้วเจ้าช็อตแรกช็อตแรก นะ <laughs> ก็
โอ้
โอ้
มีปลากินเลย
น่าจะได้กินข้าวก่อนนั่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 น
โอ้เขียดคือว่าปิดเนี่ยมันออกดิ
นี่
พ่ออย่างนี้
ฮะ
นี่
โอ้ปรากฏกินเขียดอีกแล้วโอ้
เด็ก เด็ก
ยมีเหยียบปลาเข็ง มีเหยียบปลาหมอ
ได้กับเขาแล้ว
มาแช่น้ำไว้ก่อน กับข้าวยังไม่พอกินเดียว
ไป ตอนนี้ก็ได้เวลานะเจ้าเนาะเราจะไป ใจเบ็ดกันนะเจ้าเนาะ ไป เอา
เอาคลองไป
เดี๋ยวโชกุนไปกับแม่นะเจ้านี่ส่วนบาทบ้านแยกไปอีกทางนึง มาลุ้นกันนะเจ้า แต่ตอนนี้โชกุนนำไปแล้วนำปอไปแล้วหนึ่งแต้มมันก็ เอา จะหาเขียบไปตัวเจ้า
อุ้ย
อ้าวหลังแรก โอ้หลังแรกยังหมดติดเจ้า มาไปดูหลังต่อไป มาหลังที่สองเจ้า เอ้า โอ้มันล่อนละเจ้า โดนไปเร็ว นั่นได้ บอกเลยเรื่องการหากินนี่แพงยอมแพ้ลูกเลยเจ้า เนี่ย นี่เรื่องการหาปลาเนี่ย หาหนูเนี่ยเจ้าโชกุนจะได้ปอมาเยอะเลย
ข้างหน้ามีอยู่ แล้วนี่ก็เดี๋ยวเอามีเดียวแล้วน้องตัดให้นี่
เป็นไง
บอก
ยังอยู่ยังอยู่
เออยังเป็นอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
เดี๋ยวข้างในมีเกียรติเอาหาย
โอ้ยเสียดายเนาะ มันถ้าจะตีดอยู่นะเนาะนี่เนาะ ยามุนเลย งูนี่หูหลายๆนี่แหละไอ้
อุ้ย
ระวัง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 นี่แหละต้องใส่รองเท้าบูทหันก่อนฮะฮะ
คันหนึ่งคันหนึ่งคันหนึ่ง
ฮะ ฮะฮะ
ยืดโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยวาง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 เล่มได้กะ วางเล่มได้กะ
คันนี้คันนี้คันนี้ มาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว โอ้โหดินตุกตุกตุกเลยระวังเลยไอ้ลุกนะ
พอมันละ
นั่นนั่นนั่นระวังนะระวัง อะไรอย่างอ๋อ
ไปวะ กดโอ้
โอ้ มาขึ้นมาเร็วเดี๋ยวลุด เดี๋ยวลุด อุ้ยใส่ใหญ่ ใส่เดิม ใส่เดิม
ถ้าชนเอาแล้ว
ฮะ
ช่วยถ้าโจ๊กเครียดมากับต่ำเมื่อ
เอาใส่ในอัน ใส่กระเป๋าแม่ได้ก็อัน
มีไม่ถุงก่อนนะ
ให้แม่ดูก่อนนะเนี่ยพอป่าแล้ว พอป่ากันพอใส่กัน ดอก ดอก
อู้ติดแขนนิดเดียว
ฮะ
นี่ติดแขนนี่
ฮะ
ปากมันเหนียว
เออ อ่ะ กำแม่กำเกียดแม่ป้อยเกียดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา วางเกียดก่อน นะไม่ต้องกำมัน นะ กำไป เฮ้ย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 
เฮ้ยดุก
เอา
ไอ้ดุกเฉยไม่ใช่
นั่น
มาได้ไงนี่
ปลาดุกเจ้าปลาดุก ปลาดุกนะนี่ สีเหลืองๆเลยเจ้า เอาใส่ถุงก็เคียดก่อนนะบอก ก็ใส่รวมกับปลากดไอ้
แล้วก็ปรากฏ
บอกค่อยใหญ่ ดู
เนี่ยมันน้อยเนี่ยก็เลย ทำเลย มา
เอาเดี๋ยวกัน
ถุง
ไม่ต้องวางกัน วางเคียนนะ มาเห็นไฟดวงปูนเจ้าคิดเป็นบาร์ที่บ้านน่าจะมาเหมือนกัน ไปเดี๋ยวมาดูผลงานร่วมกันเนาะ กับการยำ รอบแรกนะเจ้า นี่ ฮะเอ็มได้ปลาก่อน โอ้ย เฮ้ยไม่ได้สักตัว นั่น เดี๋ยวให้ดู
เหยียบปลาเข็ง
นั่นนะเห็นไหม ใส่ <laughs> บาทวันนี้บาทให้บ้านก้านโชกุนแล้วครับ นี่แพ้ลูกเลย วันนี้มีแต่ปลาโชกุน
ตั้งไว้
ไตละก้าเนี่ย ตอนนี้ถึงตอนเช้าเจ้าเนาะเขาจะมายามเบสที่ใส่ไว้เมื่อวานนะเจ้า อ่ะ
ลังแรกครับ
จุดแรก เอาไง
เยี่ยรอน
ใกล้ๆเลยนะทางเลยนะ หลังแรกเขาไปจะได้โชกุน
น้ำเชื่อ
<laughs> หลังแรกก็ฟ้าวเลยเจ้า หลังนี้
น้ำขึ้นโอ้โห
อุ้ยหลังนี้ก็พอได้ เก็บไปด้วยเบ็ดเจ้า อ่ะดูหลังนี่ เมื่อวานนี่เขาถูกตรงนี้นะเจ้าเบ็ดเนี่ย ถูกในรอบแรก
โอ้
มีซิดหรือเปล่า
เอา ใหญ่
ฮะ
ข้าว
ฟาวอยู่
ขึ้น
น้ำขึ้นหมา ท่วมเขียด จมเลยเจ้า นะ แต่กับตัวนี้รุดกันเนี่ย วู้
ไม่ติดได้อยู่
วู้ปลาเอาตัวตายเลย
ตัวน้อย เอา
โอ้โห อ่ะ นี่ก็ได้ ได้แล้วนี่ โอ้ย ก็ยังบ่ได้เจ้า เช้านี้บรรยากาศดีดี ฮะทางนี้ไปได้ เอา
อยู่
ขันจมเลยอ่ะ จมเลยอ่ะ
โอ้บ่อยู่
โอ้ยรูดอ่ะ โอ้ยลุยลุยลุย ยังไปอย่าตายเลย
ไอ้ตัว oh my god
หลังนี่อย่ามาร้อยอีนะไอ้
โดน ดาวโดนแล้ว
นั่น ได้ละได้ละ นั่น โฉมคด คด เอา โอ้ปลากดอะเกี่ยวข้างมันตั้งหัก
โอ้เกี่ยวข้าง
นั่น
เนาะ
โอ้ย โอ้ยบ่โดนตัวบ่โดนปากมันเกี่ยวข้าง ของนี่ปากกดอาจจะนั่นอยู่อะไรอยู่นั่นนี่ แม่มานะ ต้องไปหาปลาหมอแล้วไอ้ ได้ หลุด หลังนี้วันว่าได้ปลากดตัวหนึ่งเจ้า ตอนนี้ก็กู้เบสมาหมดแล้วเจ้าน้องครบหมดละ นะเดี๋ยวเรามาดูผลงานนะเจ้าน้องรวมกับเบาไทยบ้านนะเจ้า เบาไทยบ้านกำลังมาปุ๊บ นะ ไป ไปได้โชกุน
ได้อะบ่
มาดูผลงานเนี่ย
ตัวน้อย
นี่ผลงานบ่าวไทยบ้านเจ้า
หนึ่งสองสาม
เอ้าได้เป็นปลาช่อน ปลากดได้ก็
บ่ กี่ตัว รุ่นปนรุ่นปน
นี่ผลงานบ่าวไทยบ้านเจ้าผลงานของโชกุนเจ้า
นี่ เออ
ได้2 ตัวนะได้ปลากดตัวหนึ่งเจ้า
เออ
สีได้หลังนั้นพอเครียดใหญ่แล้วมันตะของง่างเลยอ่ะ
ตะของฮะ
เออ คันบ่รุดแต่ตะของง่าง
เอาแล้วเนาะก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะเจ้าแต่คืนโชกุนได้ ก็3ตัวนะเจ้าก็กับตอนเช้าอีก2ตัวนะเจ้า เป็นปลากดนะเจ้าว่าที่บ้านได้เป็นปลาช่อนนะเจ้าปลาช่อนหน่อย นะปลากดบ่ได้ <coughs> อ่ะ มาได้ปลาดุกตัวเนาะ เอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็ฝากคลิปเพียงตัวอีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ พอได้กิน หลาย
พอได้อยู่ได้กินอยู่นะเจ้าเนาะกับผลงานโชกุนเจ้ากับพ่อ <laughs>